สวัสดีครับ ก็ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ ที่ผมเบิกเงินครั้งที่ห้าไปนะครับ คราวนี้ก็เพิ่งตื่นเลยนะ มาถึงเห็นมันเบิกได้ละ ก็เลยเข้ามาเบิกนะครับ ก็กดให้ดูแล้วกันนะครับว่า เวลาเบิกสองครั้ง ติดติดกันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็บอกว่า ช่วงนี้มัน ดีเลย์นะ คือกว่าจะได้เงินนาน ก็นานจริงๆนะอาทิตย์นึงยังไม่ได้เลย ครั้งที่แล้ว โอเค เนี่ยบอกว่า max คราวนี้ max ที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ซาโตชินะครับ คราวนี้ผมจะไม่พลาดแล้ว ผมก็จะใส่ไปศูนย์เดี๋ยวไม่ต้อง ใส่อย่างนี้ จิ้มอย่างนี้ max ปุ๊บมันมันขึ้น หนึ่งพันหกสิบสี่ ใช่ไหม ผมจะเบิกแค่ หนึ่งพัน เพื่อมันเป็นตัวเลขจำนวนเต็ม ไม่คุ้นเคยกับการเปลี่ยนภาษา ของ Windows ครับ ใช้ Mac ครับปกติ โอเค กด I'm not a robot นะครับ แล้วพอกด withdraw มันก็จะมีอีเมลยืนยัน ไปที่เมลของเรา แล้วกด Open Inbox ครับ พอ Open Inbox ปุ๊บก็ รอสักครู่นะ มายังวะ ยัง โอเคมันมาละ มาแล้วก็เข้าที่ inbox นะครับ กด confirm confirm withdrawal แค่นี้มันก็จะเป็นการเบิกสั่งเบิกตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น confirm สองครั้งละ แต่ยังเบิกไม่ได้ <laughs> ยังยังยังไม่ไปนะครับ เบิกใช้แล้ววันที่สิบหกครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสอง ก็ หกวันเนอะ โอเค วันนี้มาให้ดูแค่นี้แล้วครับ เดี๋ยวได้แล้วจะมารายงานอีกทีครับ สวัสดีจ้า